เหล่าบุคคลที่ต้องตกใจถึงขีดสุดครับเมื่อรู้ว่าจอยบอยกลับมาครับแล้วจอยบอยคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนกลับกลายเป็นลูฟี่พระเอกของเรานั่นเองครับโดยตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามหรือตำนานของจอยบอยมาบ้างแล้วครับคิดว่าคนพวกนี้เนี่ยจะต้องเซอร์ไพรส์ตกใจถึงขีดสุดแน่นอนครับที่ตำนานเรื่องเล่าในอดีตกาลนะครับกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับผมมาดูกันครับว่าจะมีใครกันบ้างครับขอพูดถึงคิงก่อนเลยครับคิงเนี่ยเป็นเผ่าลูนาเลียครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าในอดีตนะครับเผ่าลูนาเลียเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับจอยบอยก็เป็นได้ครับแล้วคิงเนี่ยก็เป็นแบบลูกหลานเผ่าลูนาเลียเนอะใช่ไหมนะคิงนะครับผมครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาติดตามไคโดอ่ะต้องบอกว่าตัวคิงเองเนี่ยก็มีความเชื่อครับว่าตัวไคโดเนี่ยน่าจะเป็นจอยบอยครับไคโดนั้นน่าจะนำความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาสู่โลกใบนี้ได้ครับเรียกว่าตัวคิงเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเฝ้ารอนะครับการปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของจอยบอยเหมือนกันครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าเดิมทีลูฟี่ที่เป็นศัตรูของคิงนะครับผมแต่พอตอนนี้ลูฟี่เป็นจอยบอยครับตัวคิงเขาเนี่ยจะมีท่าทีมีปฏิกิริยายังไงครับแล้วก็เป็นเรื่องที่คิงเองเนี่ยต้องช็อกมากๆครับส่วนเจ้าฮูฮูครับฮูฮูอ่ะเขาจะเชื่อในตำนานของเทพพระอาทิตย์นิกาครับและจากข้อมูลตอนล่าสุดเนี่ยก็พอจะเชื่อมโยงกันได้อยู่แล้วครับว่าจอยบอยกับเทพพระอาทิตย์นิกานั้นก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกันครับเดิมทีฮูฮูได้แบบเกลียดแค้นโกรธแค้นลูฟี่มากนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยกินผลปีศาจโกมุโกมุเข้าไปนะครับผมและเจ้าผลปีศาจโกมุโกมุเนี่ยก็เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้ฮูฮูเนี่ยต้องตกระกำลำบากอะไรประมาณนั้นครับเครียดแค้นแล้วก็แบบอยากจะแก้แค้นลูฟี่มากนะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเฮ้ยตัวลูฟี่เนี่ยเป็นเทพพระอาทิตย์นิกานะครับผมไม่รู้ว่าฮูฮูเขาจะเกลียดลูฟี่ลงหรือเปล่านะครับกรณีของคิงกับฮูฮูเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับสองคนนี้เนี่ยเป็นศัตรูของลูฟี่ในภาควาโนะนี้ใช่ไหมแต่เรื่องราวเนี่ยมันก็จะกลับตาลปัตรนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยลูฟี่จะกลายเป็นบุคคลที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเฝ้ารอเป็นคนที่สองคนนี้เนี่ยมีความเคารพเทิดทูนอยู่นะครับในฐานะจอยบอยแล้วก็ในฐานะเทพพระอาทิตย์นิกานะครับผมและสองคนนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความเท่นะครับมี character ที่โดดเด่นเหมือนกันครับน่าสนใจนะครับว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยจะมาให้ความช่วยเหลือจะมาให้ความร่วมมือกับลูฟี่หรือเปล่าครับเพราะเราก็จะเห็นในหลายๆ ครั้งนะครับจากคนที่เป็นศัตรูลูฟี่โกรธแค้นลูฟี่นักหนาอยากจะเล่นงานลูฟี่นักหนาครับแต่ไปไปมาเนี่ยก็มาเป็นพรรคพวกลูฟี่ยอมมาอยู่ใต้บังคับบัญชาลูฟี่ก็มีให้เห็นแบบหลายต่อหลายครั้งนะครับผมแบบครั้งใหญ่เลยก็คือกรณีของเดรสโรซ่านะครับพวกกองทัพพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางนะครับแต่ละคนนี่ก็เป็นโจทย์ลูฟี่ทั้งนั้นนะผม กลับกลายเป็นมาช่วยลูฟี่ซะอย่างนั้นครับก็น่าสนใจนะว่าถ้าได้คิงหรือว่าฮูฮูนะครับกลายเป็นบุคคลที่มาเทิดทูนลูฟี่คลั่งไคล้ลูฟี่นะครับแล้วก็มาเป็นกำลังเสริมให้กับลูฟี่เนี่ยกองกำลังของลูฟี่เองก็จะดูน่ากลัวขึ้นไปอีกเยอะเลยนะ ต่อมาคนที่ 3 ไคโดครับ โดยไคโดเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนที่ต่อสู้กับลูฟี่อย่างดูเดือดนะครับ เหมือนกับว่าไคโดเองเนี่ยก็คงจะมีความคาดหวังอยู่บ้างเหมือนกันครับว่าลูฟี่เนี่ยอาจจะเป็นจอยบอยก็ได้ครับ เพราะตัวไคโดในตอนที่ชนะลูฟี่เนี่ยไคโดก็แบบมีการบ่นๆนะครับว่าเอ๊ะสงสัยลูฟี่เองเนี่ยก็คงจะไม่สามารถเป็นจอยบอยได้แน่ๆเลยครับ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยโดนไคโดซัดสมอบแล้วก็แพ้ราบคาบไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ลูฟี่กลายเป็นจอยบอยแล้วครับ ตัวไคโดเองเนี่ยก็คงจะช็อกมากๆครับ และอาจจะถึงขั้นลงไปนอนชักดิ้นชักงอเลยก็ได้นะ เพราะว่า แม่งเพิ่งจะชนะลูฟี่ ชนะลูฟี่ไป3ครั้งก็คือลูฟี่มึงไม่ตายสักทีนะมึงก็ฟื้นเก่งจังเลยนะผมเป็นไคโดที่ผมเองก็คงอยากจะร้องไห้เลยอยากจะเป็นตัวพระแต่เขาลิขิตให้เป็นตัวร้ายนะครับชนะกี่ครั้งก็ไร้ความหมายสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้กับพระเอกอยู่ดีนะ <laughs> ฆ่าไคโดต่อสู้กับลูฟี่อีกครั้งหนึ่งในฐานะจอยบอยครับ อันนี้จะเรียกว่าไงก็ให้ไคโดพ่ายแพ้จอยบอยครับ และตัวไคโดเองก็ finale นะครับ แล้วก็ตายตาหลับอย่างสงบได้รับความพ่ายแพ้อย่างยิ่งใหญ่สมใจอยากอะไรอย่างนั้นเหรอนะ แต่นั่นแหละครับในท้ายที่สุดเนี่ยผมมองว่ายังไงแล้วไคโดเองก็ต้องดีใจจนเนื้อเต้นแน่นอนครับที่จะได้ต่อสู้กับลูฟี่อีกครั้งหนึ่งครับ แถมไม่ใช่ลูฟี่คนเดิมแต่เป็นลูฟี่จอยบอยนะ ต่อมาคนที่ 4 ครับเลลี่ครับหนึ่งบุคคลสำคัญที่รู้ความลับทั้งหมดทั้งมวลของโลกครับ และแน่นอนครับว่าตัวเลลี่เองเนี่ยก็คงจะรู้เรื่องราวของจอยบอยในอดีตแน่นอนครับ ตัวเลลี่เองก็คงจะแบบช็อก surprise motherfucker นะครับว่าเฮ้ยไอคนที่จะเป็นจอยบอยกลับชาติมาเกิดใหม่จอยบอยที่โรเจอร์เฝ้ารอเนี่ยแม่งกลายเป็นลูฟี่ลูกศิษย์ของตัวเลลี่เองเว้ยหูเลลี่นี่คงจะดีใจเนื้อเต้นมากๆเลยครับลูฟี่เองเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่สืบทอดเจตนารมณ์ของโรเจอร์ใช่ไหมมีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับโรเจอร์อยู่แล้วว่ะอันนี้น่าสนใจนะครับผมเองก็เชียร์เลยนะครับว่าถ้าเลลี่รู้ว่าลูฟี่เป็นจอยบอยนะครับผมอยากจะให้เลลี่เนี่ยมาเคลื่อนไหวพร้อมกับพวกลูฟี่ไปเลยนะครับมาคอย support ลูฟี่มาเป็นขุมกำลังลูฟี่มาคอยเป็น back มาคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกขุมกำลังลูฟี่อะไรพวกนี้นะเพราะถือว่าการช่วยเหลือลูฟี่เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ทำให้เจตนารมณ์ของโรเจอร์ในอดีตเนี่ยได้ลุล่วงขึ้นมาก็เป็นได้ครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าจอยบอยเนี่ยก็เป็นคนที่โรเจอร์เฝ้ารอนะครับถ้าทำให้ลูฟี่ประสบความสำเร็จก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยเหลือโรเจอร์ทำให้เป้าหมายของโรเจอร์นั้นลุล่วงได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องวงเล็บไว้อีกนิดนึงครับการที่ผมอยากจะให้เลลี่เคลื่อนไหวพร้อมกับลูฟี่หรือว่าคอย support ลูฟี่คือมันไม่จำเป็นจะต้องณเดี๋ยวนี้ณเวลานี้นะมันอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาสำคัญช่วงศึกใหญ่นะครับเช่นการปะทะกับขุมกำลังใหญ่ของกองทัพเรือนะครับหรือว่าการปะทะกับขุมกำลังใหญ่ของรัฐบาลโลกอะไรประมาณนั้นนะที่ผมมองว่าอยากจะให้เลลี่เนี่ยมีบทบาทในช่วงศึกสำคัญศึกใหญ่แล้วก็มาช่วยพวกลูฟี่นั้นกู้วิกฤตอะไรประมาณนั้นนะครับคนที่5ครับผมแชงครับคนนี้ก็น่าสนใจครับคือแชงเนี่ยคาดหวังในตัวลูฟี่อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นคนที่ใหญ่ในอนาคตครับแต่ผมมองว่าตัวแชงเองเนี่ย มันก็คงไม่ถึงกับขั้นคาดหวังว่าตัวลูฟี่จะเป็นจอยบอยในอนาคตหรอกนะครับการที่ลูฟี่เป็นจอยบอยเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่แบบเกินเลเวลเกินสิ่งที่แชงนั้นคาดการไว้พอสมควรครับและตัวแชงเองนะครับผมมองว่าน่าจะรู้เรื่องราวของจอยบอยอยู่บ้างแล้วนะครับเพราะว่าในการร่วมผจญภัยกับกลุ่มโรเจอร์เนี่ยการที่จะได้รู้ข้อมูลของจอยบอยมาบ้างนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ make sense อยู่แล้วครับตัวแชงเองเนี่ยก็คงจะเซอร์ไพรส์มากๆครับว่าเด็กปั้นของเขาอย่างลูฟี่นะครับเป็นจอยบอยเป็นบุคคลในตำนานครับและเรื่องนี้เองเนี่ยก็คงจะทำให้ตัวแชงนั้นครับยอมรับในตัวลูฟี่อย่างเต็มที่แบบไร้ข้อสงสัยนะครับและมันก็จะยังไปเพิ่มดีกรีความพีคอีกด้วยครับว่าในวันที่แชงเจอลูฟี่อีกครั้งนึงเนี่ยมันจะเป็นการที่แชงเจอกับลูฟี่ในฐานะจอยบอยคนใหม่นะครับโอ้คงเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ <laughs> น่าจะเป็นช็อตสำคัญนะครับมากๆของเรื่องนี้แน่นอนนะคนที่6ครับคนนี้ช็อกแน่นอนครับกาครับผมเดิมทีลูฟี่เนี่ยครับไปป่วนในสงครามมารินฟอร์ดกลายเป็นจักรพรรดิคนที่5หรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่กราฟเนี่ยคือช็อกในช็อกอยู่แล้วนะ และยิ่งกราฟดูว่าลูฟี่เป็นจอยบอยนะครับผมบุคคลที่เป็นตัวอันตรายในประวัติศาสตร์โลกร้อยปีแห่งความว่างเปล่าครับรับรองได้เลยครับว่ากราฟโคตรจะช็อกครับไม่ใช่ช็อกในทางที่ดีนะอาจจะเป็นการช็อกในเชิงร้ายมากกว่าครับเพราะกราฟก็จะรู้ในขณะเดียวกันครับว่าตัวลูฟี่หลานรักของเขาเนี่ย แม่งตกเป็นเป้ารัฐบาลโลกแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงตายที่มันสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดนหมายหัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายต่อหลายเท่าตัวตามไปด้วยนะครับคนที่7ครับผมดราก้อนครับดราก้อนพ่อของลูฟี่ครับผมว่าดราก้อนเองก็ต้องช็อกมากๆอยู่แล้วครับอาจจะมีการช็อกด้วยปนน้อยใจด้วยครับเดิมทีดราก้อนเนี่ยเป็นอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่รัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดในโลกนะแต่ตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะสูญเสียไปให้กับลูกชายของเขาก็เป็นได้ครับเพราะว่าจอยบอยเนี่ย คนที่แม่ง น่าจะอันตรายที่สุดในช่วง100ปีแห่งความว่างเปล่าจนบริษัทในช่วงนั้นต้องถูกลบหายไปนะครับผมมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันน่ากลัวไปกว่าจอยบอยแล้วก็อันตรายไปกว่าจอยบอยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับลูฟี่จอยบอยเองเนี่ยก็น่าจะขึ้นแท่นคนที่อันตรายน่ากลัวที่สุดรัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดพุ่งหน้าแซงดราก้อนไปได้นั่นเองครับคนที่8ครับอันนี้ขอเรียกเป็นกลุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมก็คือพวกเหล่าห้าผู้เฒ่านั่นเองครับเวลาโผล่ก็โผล่ตัวมาพร้อมกันทั้ง5คนนะครับเดิมที่ห้าผู้เฒ่ากลัวว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่จะตื่นขึ้นก็มีการสั่งเก็บลูฟี่นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะทำไม่สำเร็จครับนอกจากผลปีศาจนั้นจะตื่นไม่พอครับลูฟี่แม่งกลายเป็นจอยบอยซะอีกนะครับห้าผู้เฒ่านี่น่าจะช็อกยกกำลัง8นะครับผม <laughs> กลายเป็นซวยเพิ่มนะครับแทนที่จะได้กำจัดศัตรูตัวฉกาจกลับกลายเป็นว่าไปปลุกศัตรูตัวฉกาจให้ตื่นขึ้นมาซะอย่างนั้นนะแล้วพอพูดถึงห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ต้องพูดถึงบุคคลที่ก้าวไปด้วยเลยนะครับผมนั่นก็คือท่านอิมนั่นเองครับก็เป็นแบบตัวบอยขึ้นไปอีกทีนึงครับเฮ้ยอันนี้เราก็น่าจะพอเชื่อมโยงความเป็นเหตุเป็นผลได้มากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยทำไมตัวท่านอิมเนี่ยครับถึงเหมือนกับว่ามีความสนใจในตัวลูฟี่หรือว่าอาจจะหมายหัวลูฟี่ด้วยนะครับทั้งเคยถือใบประกาศจับลูฟี่แล้วก็ทำลายใบประกาศจับลูฟี่ครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เราเห็นตามปัจจุบันนี้เลยก็เป็นได้ครับอาจจะกลัวทั้งผลปีศาจตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะกลัวความเป็นจอยบอยที่อยู่ในตัวลูฟี่ด้วยก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นครับแรงกดดันการไล่ล่าการกำจัดลูฟี่จากทางฟากฝั่งรัฐบาลโลกและกองทัพเรือครับก็คงจะทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นไปกว่านี้ แล้วก็เข้มข้นมากขึ้นไปกว่านี้อีกหลายเท่าตัวแน่นอนนะครับผมค่าหัวของลูฟี่นะถ้ารัฐบาลโลกรู้ว่าลูฟี่เป็นจอยบอยก็น่าจะพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดนะครับจนคาดเดายากไปซะแล้วนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือ 9 บุคคลนะครับที่จะต้องตกใจสั่นสะเทือนโลกโลกตะลึงแน่นอนครับเมื่อรู้ว่าลูฟี่กลายเป็นจอยบอยไปแล้วครับเมื่อรู้ว่าจอยบอยนั้นกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นเรื่องราวที่มันหยดแน่นอนครับหลังจากนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับ